หน่วยการเรียนรู้ที่สองครับ อุปสงค์และอุปทานนะครับ วันนี้เรามาดูในเรื่องของปัจจัยที่มีอิทธิพลในการกำหนดอุปทานบ้าง หลังจากครั้งที่แล้วครับ เราพูดได้เราได้พูดถึงเรื่องของปัจจัยที่มีอิทธิพลในการกำหนดอุปสงค์ไปแล้ว วันนี้เรามาดูเรื่องของอุปทานกันบ้างครับ ปัจจัยที่มีอิทธิพลในการกำหนดอุปทานหรือความต้องการขายแน่นอนครับ กฎของอุปทาน ถ้าราคาสินค้าสูง ความต้องการในการขายหรืออุปทานก็จะมีความต้องการขายที่มากยิ่งขึ้น ในทางกลับกันถ้าราคาสินค้าและบริการลดลง อุปทานนะครับ หรือความต้องการขายก็จะลดน้อยลงไปด้วยนะครับ มาดูปัจจัยบ้างครับที่จะมีอิทธิพลอะไรบ้างที่จะทำให้ความต้องการขายมากขึ้นหรือลดน้อยลง อันดับแรกครับ ราคาปัจจัยการผลิตเปลี่ยนแปลง ปัจจัยการผลิตมีอะไรบ้างนะครับ ทบทวนความรู้เดิม ปัจจัยการผลิตก็จะมีที่ดิน ทุน แรงงาน ผู้ประกอบการ ถูกไหมครับ สี่ ปัจจัยนี้ ถ้านะครับ ปัจจัยการผลิตมีราคาที่สูงขึ้น หรือปัจจัยการผลิตเนี่ยเราเรียกว่าต้นทุนการผลิตนะครับ ก็จะมีเขาเรียกว่าจะสูงตามไปด้วยครับ ถ้าปัจจัยการผลิตมันสูงขึ้น ต้นทุนก็สูงตามไปด้วย ส่งผลให้กำไรของผู้ผลิตนั้นนะลดลงครับ ทำไมผลผลกำไรของผู้ผลิตลดลง ก็เป็นเพราะว่าเมื่อต้นทุนมันสูงขึ้นนักเรียนนะครับ ราคาสินค้าและบริการก็ต้องปรับตัวสูงขึ้นด้วย ถูกไหมครับ ส่งผลให้กำไรลดลง ถ้าขายของแพงนะครับ ขายสินค้าและบริการราคาสูง ผู้บริโภคก็ไม่อาจที่จะซื้อได้ ถูกไหมครับ ฉะนั้นส่งผลให้ผู้ผลิตต้องลดปริมาณในการผลิตนะครับ แล้วก็การขายลดลง เพราะว่าอะไร ถ้ายิ่งผลิตออกมามากครับ ผลกำไรก็อาจจะลดน้อยลง เสี่ยงต่อการที่จะขาดทุน ฉะนั้นก็ต้องผลิตออกมาในปริมาณที่พอเหมาะนะครับ ไม่มากจนเกินไป ถ้ามากเกินไปขายไม่ได้ครับ เสี่ยงต่อการขาดทุนใช่ไหม เมื่อกี้ที่ครูได้พูดไป ฉะนั้นอุปทานครับ ความต้องการขายจึงลดลงครับ สอง เทคโนโลยีในการผลิตครับ เป็นปัจจัยที่มีอิทธิพลในการกำหนดอุปทาน เทคโนโลยีมีผลอย่างไรครับ ถ้าเกิดการค้นพบวิธีการผลิตใหม่ๆครับ สิ่งสำคัญคือเทคโนโลยีสมัยนี้ ก็อาจสามารถที่เรียกว่าทำให้วิธีการผลิตนะครับ ผลิตได้มากขึ้น หรือใช้ปัจจัยในการผลิตลดน้อยลงไปครับ ในเรื่องของแรงงาน ถูกไหมครับ แรงงานทุนอะไรต่างๆ ถูกไหมครับ อาจจะลดน้อยลงไปทำให้ต้นทุนการผลิตเนี่ยลดน้อยลงไปครับ ส่งผลให้การผลิตนั้นใช้เทคโนโลยีมากยิ่งขึ้น ใช้คนน้อยลง ใช้เทคโนโลยีให้ได้มากยิ่งขึ้นเอง อันนี้คือในเรื่องของปัจจัยที่มีอิทธิพลในการกำหนดอุปทานเกี่ยวกับเทคโนโลยีในการผลิต อันดับที่สามครับ ราคาสินค้าและบริการชนิดนั้นนะครับ มีผลเหมือนกันครับ ถ้าสินค้าราคาสูงขึ้น ความต้องการขายก็ยิ่งมากขึ้นด้วยครับ อันนี้เป็นเรียกว่ากฎของอุปทานเลยก็ว่าได้ครับ เกี่ยวกับสินค้าสูงขึ้น ความต้องการขายก็มากยิ่งขึ้นด้วยเหมือนกัน สี่ การคาดการณ์ของผู้ผลิตครับ ส่งคล้ายๆเป็นผลมาจากข้อก่อนเมื่อกี้เลยเกี่ยวกับในเรื่องของราคาสินค้าและบริการชนิดนั้นอ่ะมาดูกันครับ การคาดการณ์ของผู้ผลิตครับ ในกรณีนี้ครับครูจะยกตัวอย่างไปในเรื่องของชาวนา ชาวนาครับมีการคาดการณ์ว่าราคาข้าวจะสูงขึ้นครับ จากการที่โครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาล หรือรัฐบาลประกาศในเรื่องของราคากลางของการ ขายข้าว การรับซื้อข้าวนะครับ ชาวนาก็อาจจะหันเขาเรียกว่ามาปลูกข้าวมากกว่าปลูกพืชชนิดอื่นๆ โดยปกติแล้วชาวนาชาวไร่นะครับ อาจจะปลูกพืชชนิดอื่น เช่นมันสำปะหลังข้าวโพดอ้อยอะไรต่างๆ คราวนี้ถ้าข้าวราคาสูงขึ้น ชาวนาก็อาจจะปลูกมันสำปะหลังกับข้าวโพดน้อยลงครับ ส่งผลให้อุปทานของการขายข้าวเนี่ยสูงขึ้น แต่ในทางกลับกันนะครับข้าวราคาสูงขึ้น อุปทานในการขายข้าวเพิ่มขึ้น ฉะนั้นอุปทานในการขายมันสำปะหลังกับข้าวโพดก็ลดน้อยลงครับ เพราะว่าราคามันสำปะหลังกับข้าวโพดเนี่ยอาจจะราคาไม่สูงเท่ากับราคาข้าวนั่นเองครับ อันนี้คือการคาดการณ์ของผู้ผลิตครับ ห้า จำนวนผู้ขาย สินค้าที่มีผู้ขายมากครับ อุปทานก็จะมากตามไปด้วย สินค้าใดผู้ขายน้อยครับ อุปทานก็จะน้อยตามลงไปด้วยครับหมายความว่าอย่างเช่นอ่ะใกล้เปิดเทอมครับ ยิ่งชุดนักเรียนอุปกรณ์การเรียนอะไรต่างๆของนักเรียนใช่ไหมมีผู้ขายมากครับ อุปทานก็จะขายมากตามไปด้วย เพราะยิ่งใกล้ช่วงเปิดเทอม ยิ่งเป็นนักเรียนชั้นที่เริ่มต้นใหม่เช่นมหนึ่ง มสี่ แบบนี้ครับ สินค้านะครับก็เป็นที่เรียกว่ามีความจำเป็นต่อผู้บริโภค ผู้ขายก็จะมีคนขายมากยิ่งขึ้นครับ เพราะว่าผู้บริโภคก็จะต้องการมาก แต่สินค้าใดครับที่ผู้ขายน้อยเนี่ยหรือผู้บริโภคต้องการน้อยเนี่ยผู้ขายก็จะขายน้อยลงนะครับ อุปทานก็จะน้อยตามลงไปด้วยครับ เพราะไม่มีคนซื้อไง ผู้ขายก็อาจจะไม่ต้องขายอะไรมากนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างเกี่ยวกับในเรื่องของชุดนักเรียนอุปกรณ์การเรียนต่างๆ หก อันสุดท้ายครับ เป็นเรื่องของราคาสินค้าชนิดอื่นครับ ที่มีปัจจัยการผลิตเดียวกัน ครูยกตัวอย่างตรงนี้ครับ เป็นเรื่องของการผลิต ผลผลิตทางการเกษตรละกันครับ ถ้าราคาข้าวเพิ่มขึ้นครับ จาก หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตันครับ เป็น สองหมื่น บาทต่อตันนะครับ คล้ายๆกับการคาดการณ์เมื่อกี้เลยครับ แต่อันนี้ไม่เกี่ยวกับในเรื่องของโครงการหรือรัฐบาลราคานะครับ แต่อันนี้เป็นเรื่องของปัจจัยการผลิต เห็นไหม ข้าว นะครับ กับข้าวโพดเนี่ยมีปัจจัยการผลิตที่เหมือนกัน มีอะไรบ้าง อาจจะเป็นในเรื่องของที่ดินถูกไหมครับ อาจจะเป็นเรื่องของทุน เรื่องของแรงงานที่เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นถ้าราคาข้าวปรับตัวสูงขึ้น ในเรื่องของอาจจะเป็นในเรื่องของทุนใช่ไหม เป็นเรื่องของแรงงานต่างๆเนี่ยคล้ายๆกัน แต่ถ้าราคาข้าวปรับตัวขึ้นสูงขึ้นนะครับ ชาวไร่ครับอาจจะหันมาปลูกข้าวเพิ่มขึ้นครับ เพราะโอ้โหได้ราคาต่อตันตั้ง สองหมื่น บาท ฉะนั้นในเรื่องของการปลูกข้าวโพดเนี่ยก็อาจจะลดน้อยลง ความต้องการขายในเรื่องของข้าวโพดเนี่ยก็ลดตามลงไปด้วยครับ จะเห็นได้ว่านะครับปัจจัยการผลิต ปัจจัยที่มีอิทธิพลในการกำหนดอุปทานนะครับอันนี้เป็นอุปสงค์ต้องขออภัยด้วยผิดอีกแล้วนะขออภัยก็จะเห็นได้ว่ามีทั้งหมดหกข้อด้วยกันนะครับที่มีในเรื่องของอิทธิพล ต่อการขายครับไม่ว่าจะเป็นราคาสินค้านะครับการคาดการณ์นะครับต้นทุนการผลิตอะไรต่างๆนะครับสำหรับในวันนี้ครับปัจจัยที่มีอิทธิพลในการกำหนดอุปทานก็จบลงเพียงเท่านี้ครับหวังว่านักเรียนจะเข้าใจในบทเรียนและเนื้อหาครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยอย่างที่ครูได้พูดไปเมื่อกี้นะครับมีข้อสงสัยติดต่อสอบถามคุณครูได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับเจอกันในคลิปหน้าว่าจะเป็นเรื่องอะไรในบทต่อไปหรือหน่วยต่อไปหรือจะเป็นเรื่องเดิมต่อพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ